สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกแล้วก็พี่น้องเกษตรกรทั่วไทยทั่วโลกนะครับ พี่น้องครับวันนี้นี่ จะมาแนะนำวิธีการใช้ไอ้เจ้า จุลินทรีย์น้ำหมักปลานะครับ ซึ่งพี่น้องเนี่ย พี่น้องครับ เกษตรกรไทยเรานี่เป็นบุคคลที่น่าสงสารมากเลยอ่า เราโดนปิดหูปิดตามา ตลอดระยะเวลาแปดสิบกว่าปีมานี่จน ไอ้แค่ไอ้จุลินทรีย์เนี่ยซึ่งเขาเกิดมาก่อนโลกมนุษย์เนี่ยเป็นล้านล้านปีเนี่ย เรายังไม่รู้จักเลยพี่น้องของดีๆเนี่ยครับ ดูสิครับเราโดนปิดหูปิดตาแค่ไหนณวันนี้นี่พี่น้องผมจะมาเปิดหูเปิดตาให้พี่น้อง ให้ตาสว่างกันไปเลย ก่อนอื่นที่เราจะ มากันมาใช้ไอ้เจ้าจุลินทรีย์ไอ้น้ำหมักปลาเนี่ยจะพาพี่น้องมารู้จักคุณสมบัติแล้วก็ประโยชน์ที่เราจะได้รับ นะฮะถ้าเราใช้นะครับพี่น้องครับจุลินทรีย์น้ำหมักปลาของเราเนี่ย หนึ่งคือเขาจะไปช่วยในเรื่องการ ย่อยสลาย ซากพืชนะครับ พี่น้องครับ ตัวอย่างคือ อันนี้หญ้า หญ้าที่เราได้มาพี่น้องครับหญ้าตรงนี้เนี่ย ไม่ใช่หญ้าที่ได้มาจากในพื้นที่ของเรา ตรงนี้นี่เป็นหญ้าที่ได้จาก ส่วนราชการนะครับเขาจะมีสนามหญ้าแล้วเขาก็จะมี อะไรล่ะเขาเรียกที่สวยงามของเขาอ่ะเขาไว้เป็นสำหรับเป็นพื้นที่สีเขียวแล้วเขาก็จะมีพนักงานตัด เดือนหนึ่งตัดสองครั้งสามครั้งแล้วแต่เขานะครับพอยามาเขาก็จะตัดทีนี้เนี่ย เราก็ไปขอเข้ามานะครับไปขอเข้ามา ซึ่งหญ้าเนี่ยพี่น้อง นี่นะครับเขาเพิ่งตัดเมื่อวาน เมื่อวานเนี่ยฮะ เป็นผงมาอย่างนี้เลยแล้วก็เขาใส่ถุงมาอย่างนี้เลย ทีนี้เราก็ ไปขอเข้ามานะครับเพราะว่ายังไงเขาก็เอาไปทิ้งอยู่แล้ว พอดีเราไปเจอก็ไปขอเข้ามาใช้พี่น้องเนี่ย แต่หญ้าพวกนี้เนี่ยเขาไม่ได้พ่นจุลินทรีย์แต่ก็ไม่เป็นไรพี่น้องล่าสุดท้ายสุดเขาก็จะเกิดฝ้าขาวเหมือนเดิมเพราะว่า หญ้าพวกนี้เนี่ยเขาจะมีความชื้นแล้วเขาก็จะมีความหวานอยู่ในตัวถึงแม้จะไม่หวานมากแต่หวานแค่นี้เนี่ยก็พอที่จะ ล่อจุลินทรีย์ตัวชนิดดีๆเนี่ยเข้ามาทำงานได้แล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยปุ๊บ แต่ถ้าพี่น้องขยันสักหน่อยนึงก็จะเอาใส่ถุงดำยิ่งดีนะครับพี่น้องใส่ถุงดำแล้วก็ ตั้งทิ้งไว้ แต่นี่มันเป็นถุงขาวเพราะฉะนั้นเนี่ยถุงขาวเนี่ยแสงสามารถทะลุผ่านได้เราก็เอาเข้าร่มหน่อย เอาเข้าตั้งไว้ในร่มลำไรหรือว่าในร่มเลยก็ได้เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ ธาตุออกซิเจนเอ้ยธาตุธาตุไนโตรเจนนะครับธาตุไนโตรเจนที่อยู่ในหญ้าเนี่ยให้เขาระเหยนี้ไปก่อนเพราะว่าธาตุไนโตรเจนเนี่ยเป็นธาตุที่เคลื่อนที่เร็ว หมายความว่า ถ้าลงดินปุ๊บเนี่ย ไอ้เคลื่อนเคลื่อนที่เร็วนี่พืชจะดูดซับไปใช้ได้ก่อนธาตุอาหารชนิดอื่นๆนะฮะไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมเนี่ยไนโตรเจนเนี่ยพืชจะดูดซับง่ายแล้วก็เร็ว นะฮะ ทีนี้เนี่ย ในเมื่อเขาเป็นธาตุที่เคลื่อนที่เร็วเนี่ยการระเหยไปในอากาศเขาก็จะเร็วกว่าธาตุชนิดอื่นด้วยนะครับพี่น้องเพราะฉะนั้นเนี่ยไนโตรเจนเนี่ยถ้ามีอยู่เนี่ย ถ้าเราจะจะใช้ให้ต้นไม้เราโตไวๆหรือว่าปลูกระยะแรกที่ในกระสอบเคมีเนี่ยในปุ๋ยเคมีเขาจะเขาจะสมมุติว่าเขาเคยเขียนน่ะสิบหก สิบหก สิบหก ไอไอไอไนโตรเจนที่ผมพูดเนี่ยคือสิบหกตัวแรกคือตัวช่วยให้พืชเนี่ยเติบโตเร็วโดยองค์รวมนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการที่พี่น้องตัดหญ้ามาแล้วนี่ ถ้าพี่น้องสามารถมีหญ้าในพื้นที่ตัวเองแล้วถ้าจะตัดอย่างเงี้ยให้พี่น้องเอาน้ำหมักปลาเนี่ย พรมก่อนพ่นก่อน พ่นปุ๊บตัดปั๊บเลยแล้วก็เอามาใส่ตรงนี้แล้วก็มัดปากดีๆจะให้อากาศข้างนอกเข้าได้แล้วก็อย่าให้อากาศข้างในเนี่ยออกมาข้างนอกได้พี่น้อง ให้ความชื้นเนี่ยอบอยู่ตรงนี้เลยนี่อบอยู่ตรงนี้เลยแล้วเขาก็จะเกิดฝ้าเห็นไหมครับเกิดฝ้าขึ้น เป็นไอน้ำขึ้นมา ไอน้ำนี่แหละจะเป็นตัว กระบวนการเร่งให้เกิดกระบวนการย่อยสลายแล้วก็เกิดฝ้าขาวที่เราเรียก ว่า ฮิวมัสแต่ผมจะใช้ภาษาของผมว่าขี้จุลินทรีย์เพื่อให้พี่น้องเนี่ยเข้าใจง่ายให้เราเรียกว่าขี้จุลินทรีย์นะครับมันจะเป็นฝ้าขาวเหมือนที่ผมเอาไปโชว์ให้พี่น้องดูในคลิปก่อนๆโน้นนะครับนี่คือกระบวนการทำปุ๋ยพี่น้อง ใช้เวลาแค่สิบสี่วัน นะครับจริงๆแล้วมันจะเกิดราตั้งแต่หกวันแรกเจ็ดวันแรกนี่แล้วล่ะ แต่ว่าเพื่อความ ได้ประโยชน์สูงสุดเนี่ยผมขอเวลาพี่น้องสิบสี่วันนะครับ เป็นการทำปุ๋ยที่เร็วที่สุดในโลก ใช้กระบวนการหมักแค่สิบสี่วันแล้วก็ไม่ต้องไปหาอะไรมากมายทำแค่นี้ อ่ะทำแค่นี้นะครับ ทีนี้วิธีการใช้สังเคราะห์แสงไอ้เจ้าน้ำหมักปลาเราเนี่ย น้ำหมักปลาเราเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูพี่น้องไปดูใกล้ๆนะครับ เห็นไหมครับพี่น้องครับ พี่น้องครับน้ำหมักปลาตรงนี้เนี่ย อ่าวันที่เราทำคลิปเนาะ เป็นส่วนขยายอันนี้ทำวันที่สาม วันนี้วันที่เก้าเนาะสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เห็นไหมครับฝ้าขาวเป็นใยเป็นใยอันนี้คือ อันนี้คือ เราจะเรียกว่าผมจะใช้เรียกว่าขี้จุลินทรีย์นะครับนี่ แล้วก็เห็นจะเห็นลำลอยข้างบนอยู่ครับไอ้นี่คือจุลินทรีย์ที่ต้องการอากาศเราเรียกนะครับเพราะฉะนั้นนี่เวลาพี่น้องหมักนี่ผมต้องบอกว่า ให้เหลือพื้นที่ไว้เพื่อที่จะให้ไอ้จุลินทรีย์ที่ต้องการอากาศเนี่ยที่อยู่ผิวน้ำเนี่ยเขาได้หายใจ ไอ้ส่วนไอ้ลำละเอียดที่มันลอยอยู่ก้นถัง ไอ้นั่นคือจุลินทรีย์ที่ไม่ต้องการอากาศที่ไม่ต้องการอากาศนะครับไม่เป็นไรแต่ทีนี้เนี่ยถ้าถ้าพี่น้องจะเอามาใช้เนี่ยให้พี่น้องคนซะก่อน คนให้มันแบบ ให้เราได้ทั้งจุลินทรีย์ที่ต้องการอากาศและไม่ต้องการอากาศไปด้วยนะครับ นี่พี่น้อง ระยะเวลาการหมักก่อนจะเอาไปใช้เนี่ยผมขอเวลาพี่น้องแค่สิบสี่วันเหมือนกันนะครับพี่น้อง ปุ๋ยในกระสอบก็สิบสี่วัน หัวเชื้อ ขยายน้ำหมักปลานี่ก็สิบสี่วันนะครับพี่น้อง นะครับผมจะใช้ชื่อว่าปุ๋ยสิบสี่วันเนาะเพื่อจะให้สมาชิกพวกเราเข้าใจเนาะปุ๋ยสิบสี่วันเนาะทีนี้เวลาจะใช้เนี่ยพี่น้อง สมมติว่าตรงนี้เนี่ยสิบสี่วันแล้วแต่ตรงนี้เนี่ยฝ้าขาวใช้ได้แล้วครับแต่ว่ามันยังไม่เยอะ อยากให้ให้พี่น้องรอก่อน เอาสักสิบสี่วันเอาให้เกิดประโยชน์คุ้มค่าเต็มที่เลยนะพี่น้องนะเอาสิบสี่วันนะครับ นี่พอเราจะใช้พี่น้องเราก็คนอย่างนี้นะครับ คน คนเสร็จแล้ว เห็นไหมครับ ไอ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 ที่มันอยู่ข้างบนเนี่ยที่เรียกว่าขี้จุลินทรีย์เนี่ยมันจะเหนียวเหนียวพี่น้อง ตักไปรดต้นไม้เนี่ยพี่น้องคุณภาพอย่างนี้เลย นะครับถ้าเราตักไปรดต้นไม้เนี่ยเอาทั้งขี้พวกนี้ไปด้วยแต่ถ้าเราจะใช้พ่นเนี่ย ให้เราเอาแต่น้ำมันนะพี่น้องนะ เอาแต่น้ำมันตักไปอย่างนี้นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ให้เหลือไว้ประมาณสักนิ้วหนึ่งอันนี้คือ อันนี้คือขนาดสองร้อยซีซีนะฮะนี่ ตักมาปากแก้วมาประมาณสักนี่นิ้วหนึ่งนะพี่น้อง อันนี้คือสองร้อยซีซีพี่น้องไม่ต้องไปไปหาซื้อเครื่องวัดเครื่องตวงจากร้านเก๊กหรอกครับเราเอาอย่างนี้เลยบ้านๆเลยนี่คือสองร้อยซีซีนะครับพี่น้องสองร้อยซีซี หนึ่งเป้ฉีดยา ตั้งแต่สิบหกลิตรสิบแปดลิตรยี่สิบลิตร ใช้ขนาดนี้เลยแต่ต้องเป็นหัวเชื้อที่ผ่านการขยายแล้วนะครับพี่น้อง อ่าที่พี่น้องสั่งเข้าไปที่ผมส่งไปให้พี่น้องนั้นมันเป็นหัวเชื้อแบบเข้มข้น ถ้ามาใช้ตรงนี้ขนาดนี้เนี่ยใบไหม้นะครับพี่น้องอย่านะครับอย่าใช้นะครับใบจะไหม้หมดเลยมันเข้มข้นพี่น้องต้องเอามาขยายซะก่อนนะครับหกขวดที่ได้ไปนะครับขยายแบบนี้จะได้หนึ่งร้อยลิตรนะครับ ทีนี้เราจะใช้ครั้งละสองร้อยซีซีคือหนึ่งแก้ว หนึ่งลิตรเนี่ยเราจะใช้ได้ห้าเป้ ห้าเป้ถังน้ำนี่คือหนึ่งลิตรใช้ได้ห้าเป้ นะครับ เสร็จแล้วเราก็เทลงไปเลยพี่น้อง เทลงไป นี่คือหัวเชื้อที่เราขยายแล้ว แต่ต้องสิบสี่วันนะครับพี่น้องสิบสี่วันใช้เลย สิบสี่วันไม่ต้องถึงเดือนสิบสี่วันใช้แล้วแล้วก็เติมด้วยน้ำพี่น้อง พี่น้องครับเป้ฉีดยาเป้นี้เนี่ย ยี่ห้อฮาโต้นะครับพี่น้องฮาโต้ มันจะมีขายตามร้านขายอุปกรณ์พวกขายปุ๋ยเคมีทั่วไปราคาตอนนี้เนี่ยณวันนี้เนี่ยราคาเหลือแค่ แค่แปดร้อยห้าสิบบาทนะครับ เป็นปั๊มที่ใช้อ่าเป็นถังที่ใช้ใช้มอเตอร์ไฟฟ้า ชาร์จแบตเอานะครับพี่น้องใช้ทน นี่ ถ้าพี่น้องต้องการซื้อมันถูกๆนะพี่น้องใช้เป็นเครื่องเครื่องไม้เครื่องมือทุ่นแรงของเรานะครับพี่น้องครับวิธีการพ่นเนี่ยพี่น้อง เราอย่าพ่นให้เฉพาะต้นไม้ของเรานะครับยกห่างๆนะครับพี่น้องอย่าอย่าให้อย่าให้ไปกระดุกไปกระดุกกระดิกนะ ยกห่างๆให้ละอองเนี่ยเขากระจายลงไปเองครับ ยกสูงเสร็จแล้ว มันจะเป็นฝุ่นละอองเกาะที่ใบพี่น้องแล้วก็ประโยชน์เนี่ยจะสูงสุดเลยนะครับนี่ ปากพืชก็จะไม่หบนะพี่น้องนะแล้วเวลาเราพ่นเนี่ยพี่น้อง เอาให้ทั่วเลยครับเพราะว่าจุลินทรีย์น้ำหมักปลาเราเนี่ย เขาจะมีฤทธิ์ในการพวก ปราบไอ้พวกจุลินทรีย์ตัวร้ายๆด้วยนะครับเนี่ยทุกทุกตารางนิ้ว นะฮะ ใบที่เราต้องการที่จะป้องกันกำจัดพืชเนี่ยเราก็ให้อาหารทางใบด้วยเนี่ยซึ่งมีธาตุอาหารครบหมดทั้งธาตุอาหารหลัก อาหารรองแล้วก็อาหารเสริมเนี่ยพี่น้องพ่นไปเลย แล้วก็ตามลำต้นนะครับพี่น้อง เนี่ยเพื่อป้องกันแมลงมาเจาะลำต้นอ้อยของเราเรียกว่ากล้วยนะครับพ่นไปเลยนะพี่น้อง ส่งลงไปทุกกระเบียดนิ้วเลยเขาเรียกว่าล้างผมจะเรียกว่า ล้างปฐพีพี่น้อง เราเนี่ยล้างปฐพีเลย ไม่ว่าจะเป็นซีจุลินทรีย์ตัวเร็วๆหรือว่าพวกไวรัสพวกเชื้อราต่างๆเนี่ยเข้ามาในสวนเรานะครับ กำจัดให้เกลี้ยงอย่าให้เหลือ เอาไว้แต่ของดีๆที่ช่วยประโยชน์เราได้นี่ผมถึงถึงเรียกว่า เราทำระบบระบบนิเวศให้ได้ซะก่อน เสร็จแล้วแมลงต่างๆเนี่ยเขาจะเข้ามาทั้งตัวดีและตัวร้ายนะครับ เราค่อยๆกำจัดไปทีละตัวค่อยๆไล่ไปทีละตัวนะครับไอตัวไหนดีๆไม่ไอตัวไหนไม่ดีเนี่ยเราค่อยๆกำจัดกำจัดไปเนี่ยพี่น้อง กล้วยเนี่ย พ่นสูงๆให้มันเกาะใบด้วยนะครับเนี่ย ธรรมดากล้วยเนี่ยถ้าเราพ่น ใกล้ๆแล้วมันจะเป็นน้ำเนี่ยมันจะไม่เกาะใบนะครับถ้าเราพ่นห่างๆเนี่ยมันจะเกาะใบเห็นไหมครับเกาะใบเพียบเลย กล้วยเราก็จะได้ธาตุอาหารไปด้วย แล้วก็เป็นการป้องกันกำจัดแมลงไปด้วยนะครับนี่ พ่นลงไปเลย ฮะเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยของที่มันหนักเนี่ยมันจะตกตามแรงโน้มถ่วงของโลกทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องตกลงพื้นดินอยู่แล้ว นะฮะเราพ่นยกสูง เนี่ยใบกล้วยพ่นไปเลยนะฮะ เสร็จแล้วตามลำต้นเนี่ยเพื่อเพื่อป้องกันหนอนเจาะลำต้นกล้วยของเรานะพี่น้องนะแล้วก็เนี่ยพ่นตามลำต้นด้วยกล้วย ทุกอย่างละพี่น้องเนี่ย พ่นตามลำต้นด้วยใต้พื้นดินด้วยไม่ให้แมลงเนี่ยมาใกล้ฮะ ไอของไม่ดีไม่ต้องให้มันเข้ามา ยกสูงๆครับ ยกสูงๆแล้วก็พ่นกระจายให้ทั่วเลยทุกพื้นทุกตารางนิ้วนะครับพ่นให้ทั่วเลยเพราะว่าเราจะต้องการ กำจัด ไว้กำจัด จุลินทรีย์ตัวที่ไม่ดีออกให้หมดนะครับ ไม่ให้อยู่ในพื้นที่ของเรานะครับพี่น้องนี่ พ่นเลย ลำต้นก็พ่น ป้องกันหนอนเจาะลำต้น กล้วยก็เหมือนกันนะ นี่ฮะพ่นสูง ให้อาหารทางใบไปด้วย พ่นลำต้น วิธีการใช้ก็มีแค่นี้พี่น้องเสร็จแล้ว น้ำหมักปลาเนี่ยพอเราพ่นลงปุ๊บนะครับ เขาเนี่ยสามารถที่จะย่อยสลายอินทรีย์วัตถุที่เรา โปะลงไปนะครับให้เกิดกลายเป็น ราขาวๆฮะราขาวๆที่พี่น้องบางคนนี่กลัวนักกลัวหนาว่าเห็นราขาวมันจะเป็น มันจะเป็นเรียกว่าอะไรแหละมันจะขึ้นรามันจะเน่าไม่ใช่นะครับพี่น้องเข้าใจผิด ให้เข้าใจใหม่นะครับไอ้ราสีขาวๆเนี่ย คือราชนิดดีที่มาช่วยในการทำการกสิกรรมของเราให้ไปได้สวยนะครับแล้วไอ้ราขาวๆเนี่ย พอเขาแก่ตัวไปปุ๊บเขาจะเป็นสีเขียว ที่เขาเรียกว่าไตรโคเดอร์มา ไตรโคเดอร์มาเนี่ยก็จะมาช่วยพวกกำจัดพวกรากโรคเน่ารากเน่าโคนเน่านะครับ คือพี่น้องไม่ต้องไปหาซื้อไตรโคเดอร์มา ที่เขาประกาศขายเป็นถุงเป็นถุงเนี่ยเขาทำขายนะพี่น้องมันยาก มาก็ต้องมาต้มมาต้มมานึ่งข้าวสวยมาให้ใส่ถุงใส่ถุงอบฆ่าเชื้ออะไรมันวุ่นวายพี่น้องเอานี่แหละหญ้าเรานี่แหละ ทำให้เกิดราขาวให้ได้โดยการยัดใส่ถุงดำเนี่ยครับมันจะเกิดราขาวเพียบเลย พอสักระยะหนึ่งพอเขาแก่ตัวมาเขาจะกลายเป็นราเขียวนั่นคือไตรโคเดอร์มาพี่น้อง ไม่ต้องอะไรมากมายเลยแค่มีหญ้าอย่างเดียวน้ำหมักปลาแล้วก็ สังเคราะห์แสงสามตัวพี่น้องทุกอย่างจบหมดเลย มีแค่นี้อย่างอื่นใครเข้าว่าดีอย่าไปสนเอาหูไปนาเอาตาไปไล่ เรามีแค่นี้เราทำแค่นี้พี่น้อง เสร็จแล้วไอ้เจ้าตัวสังเคราะห์แสงไอ้น้ำหมักปลาเนี่ยปุ๊บเนี่ยสมมติว่า อ่า อ่า แมลงศัตรูพืชเนี่ยเขาจะชอบมาวางไข่ตอนกลางคืนนะครับ ก็จะวางไข่ใต้กาบใบนี่แหละนี่ใต้กาบใบต้นไม้พวกเรานี่แหละ ยิ่งยิ่งไอ้ตัวยิ่งไอ้ตัวเหมือนไอ้ไอ้มะนาวเราเนี่ยพอแตกใบอ่อนปุ๊บเนี่ยเขาจะวางไข่เลยเพราะว่ากลิ่นของใบอ่อนเนี่ยมันจะยั่วยวนแมลงนะครับ จะเปรียบไปก็จะเหมือนสาวแรกรุ่นแหละครับ เป็นที่หมายปองของชายหนุ่มวันนี้ก็เหมือนกันยอดอ่อนๆเนี่ยแมลงชอบ เสร็จแล้วเนี่ยเขาจะมาวางไข่ วางไข่กลางคืนเขาจะมากลางคืนนะครับพอเราพ่นน้ำหมักปลาปุ๊บเนี่ย เนี่ยน้ำหมักปลาพ่นในไฟฝอยนะครับพอเขาไปเกาะเกาะที่ไข่ปั๊บเนี่ย ไข่แมลงตัวนั้นน่ะ มันจะไม่สามารถฟักเป็นตัวได้พี่น้อง ด้วยอิทธิฤทธิ์ของน้ำหมักปลาของเรานี่แหละ เชกเช่นเดียวกันกับหนอนตัวโตๆที่อยู่ในถังนะฮะพี่น้องบางคนบอกว่ามันน่าเกลียด แต่นั่นเป็นเครื่องชี้วัดว่าน้ำหมักปลาที่อยู่ในถังที่เราทำการหมักโดยใช้น้ำตาลนั่นน่ะนั่นคืออะไรที่สุดยอดแล้ว อ่ะ มันสามารถบล็อกหนอนเนี่ย แมลงวันที่ไปไข่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นแมลงวันลายแมลงวันบ้านแมลงวันหัวเขียวหรือแมลงวันอะไรก็แล้วแต่ แม้กระทั่งลูกน้ำยุงลาย ที่ไปวางไข่ในน้ำนะครับ ถ้ามีลูกน้ำยุงลายในน้ำเนี่ยถ้าเราเอาตักน้ำหมักปลานี่ไปใส่ในถังตรงเนี่ยตรงที่มียุงลาย ยุงลายนั้นก็จะไม่สามารถฟักเป็นตัวได้พี่น้องอันนี้หมายถึงเป็นการจัดการระบบนิเวศโดยแบบ ปลอดภัยต่อสิ่งมีชีวิตทุกชนิด บางทีผมเห็นเจ้าหน้าที่ ประจำบ้านเมืองของเราเนี่ยเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นเนี่ยอย่างเช่นอบตอสมอะไรเนี่ยเอาไซอาเบตเป็นถุงเล็กๆพี่น้องไซอาเบต ซึ่งนั่นคือเป็นยา ดี ดี ที ซึ่งต่างประเทศเนี่ยเขาเลิกใช้แล้ว ดี ดี ที เนี่ยมันอันตรายต่อพิษสงอันตรายต่อพืชต่อสัตว์ทุกชนิดเลยแล้วก็อยู่ได้ระยะยาวไอ้ ดี ดี ที เนี่ยครับ แต่บ้านเรายังใช้อยู่เลยพี่น้องเนี่ย ไซอาเบตเนี่ย เอา ดี ดี ที เนี่ยคลุกกับทรายแล้วก็ใส่ถุงเล็กๆมาให้เราหยอดไปในตุ่มน้ำตุ่มอะไรเพื่อที่จะฆ่ายุงลายโอ้โหอันตรายพี่น้อง จากนี้ไปพี่น้องให้เราใช้น้ำหมักปลาของเราเนี่ยมีอยู่เนี่ยไปเทเลย น้ำหมักปลาเนี่ยกินเข้าไปในกินเข้าไปในร่างกายเราก็ได้มันจะไปช่วยให้ให้ เลือดเราเนี่ยไม่เป็นพิษ แล้วก็จุลินทรีย์ตัวร้ายๆในกระเพาะเนี่ยมันจะฆ่าทิ้งหมดเลย นะครับเนี่ยให้เราตัวนี้เนี่ยไปเทใส่ตรงไหนที่มีลูกน้ำยุงลายแล้วลูกน้ำนั่นแหละพี่น้องมันจะเป็นฟักเป็นตัวไม่ได้สุดท้ายมันก็จะตายอยู่ตรงนั้นแหละ ยุงเราก็จะค่อยๆลดปริมาณลงไปเรื่อยๆ แมงวันก็ลดปริมาณนี่เหมือนกันพี่น้องถ้าเราฉีดปุ๊บเนี่ย พอพอพอน้ำหมักปลาเนี่ยไปเกาะไข่ปุ๊บเนี่ยไข่แมลงเนี่ยไข่นั้นก็จะฟักเป็นตัวไม่ได้ ท้ายที่สุด แมลงก็จะลดปริมาณลดลดปริมาณลงลดปริมาณลงลดปริมาณลง ท้ายที่สุดเราก็จะไม่มี มากวนใจในพื้นที่ของเรา นะครับ เสร็จแล้ว อ่าเห็นไหมครับตรงนี้เนี่ยหญ้าเนี่ยผมจะไม่ปล่อยให้เห็นพื้นดินเลย จะไม่เปิดโอกาสให้แมลงศัตรูพืชนี้ลงไปวางไข่ได้พี่น้องสังเกตนะครับ พื้นที่ไหนที่ใช้เคมีเยอะๆแล้วก็พื้นที่พื้นที่ไหนที่ถากหญ้าออกให้เห็นหญ้าให้เห็นพื้นขาวเตียนโลกเนี่ย พี่น้องลองขุดดูใต้โคนไม้นี่แหละ ไอ้พวกอ่า แมงกินูน แมลงค่อมทองหรือพวกแมลงแมลงกวางแมลงช้างที่มันเป็นเขาที่เด็กเอาไปชนกันนั่นน่ะเขาจะชอบมาวางไข่ กลางคืนเขาจะขึ้นมากัดกินใบของเราใบพืชของเรา พอตีสี่ตีห้าค่อนค่อนจะสว่างเนี่ยเขาจะลงไปตรงนี้เลย ไปวางไข่ตรงพื้นดินที่เราถากหญ้าออกเตียนเนี่ยนะครับเพราะว่ามันไปง่ายมุดง่าย ตอนกลางคืนขึ้นมากินใบตอนเช้าลงไปวางไข่โอ้โหสุขสำราญครับ ผสมพันธุ์แพร่พันธุ์ มีที่อยู่ที่กินพร้อมไม่ต้องไปเดินทางไปไหนไกลกลางคืนกินตรงนี้ เช้ามาก็ลงไปนอนตรงนี้พักผ่อนตรงนี้ผสมพันธุ์กันเรียบร้อยเสร็จแล้วแมลงศัตรูพืชเนี่ยมันก็กระจายเต็มสวนเรา แต่ถ้าพี่น้องไม่ถากหญ้าออกปล่อยอย่างนี้นะครับเนี่ย พอแมลงมันมาปุ๊บมันอาจจะมาทางไกลมันมาเห็นปุ๊บมันอาจจะกินอยู่แต่พอมันจะวางไข่มันวางไม่ได้ ถึงจะลงก็ลงลำบาก แมลงก็เหมือนเหมือนคนฮะนิสัยคล้ายๆกันถ้าอันไหนที่มันยากเนี่ยโอ๊ยไม่เอาหรอกตรงนี้มันลงไปยากกว่าจะมุดผ่านหญ้าไปได้นู่นที่เขาใช้เคมีเยอะแยะ โล่งๆสบายเราไปวางตรงนู้นดีกว่าแล้วค่อยมากินตรงนี้ เสร็จแล้วพี่น้องพอไปวางไข่ตรงนู้นปุ๊บอ้าวตรงนี้ก็มีต้นไม้วางไข่เสร็จแล้วก็ขึ้นมากินตรงนี้เลยไปเลยจะวิ่งจะบินไปทำไมไกลๆใช่ไหมครับเห็นไหมครับ สุดท้ายแมลงก็จะไม่มาสวนเราเลย ไอ้คนที่บอกว่าคอยดูนะ ไอ้สวนที่ทำอินทรีย์เนี่ยแมลงจะเต็มเลย พี่น้องคิดผิดแล้ว ถ้าสวนที่เราทำอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยแล้วข้างๆเขาเนี่ยเป็นสวนที่ทำเคมีเนี่ยแมลงจะไปกองตรงนู้นหมดเลย อันนี้ผมพิสูจน์มาแล้วเนี่ยในสวนในพี่น้องถ้าไม่เชื่อพี่น้องเข้ามาดูได้เลยเชิญเข้ามาเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเราเปิดเป็นศูนย์เรียนรู้พร้อมที่จะให้พี่น้องเนี่ยเข้ามาพิสูจน์เข้ามาเรียนรู้ เพื่อที่พี่น้องจะได้องค์ความรู้ตรงนี้กลับไปเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างนี้เราพูดผ่านสื่อไม่ได้มันเป็นเรื่องที่แบบ ยังไงล่ะ คนธรรมดาอย่างเรานี่พูดไม่ได้ ถ้ามาคุยตรงนี้เนี่ยเราคุยกันได้รายละเอียดต่างๆนี่จะจะจะเปิดเผยกันได้เยอะ แล้วพี่น้องมาเห็นของจริงอย่างนี้นะพี่น้องจะมีกำลังใจขึ้นเยอะเลยพี่น้อง ครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยพี่น้อง อ่าพี่น้องตรงไหนที่มีปัญหาตรงไหนนะครับ พี่น้องอย่าปล่อยให้ผ่านเลยนะครับพี่น้องณวันนี้เนี่ย ไอ้เกษตรกรรมแบบนี้เนี่ยมันไม่มีใครทำ มันไม่มีใครทำ ผมเนี่ยถึงโดนโจมตีอย่างหนัก แต่ณตรงนี้เนี่ยผมไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะครับพี่น้อง ถ้าหนึ่งชีวิตชีวิตเดียวของผมเนี่ย เนี่ยเห็นไหม พูดแล้วน้ำตาจะไหลอีกแล้ว พี่น้อง ถ้าหนึ่งชีวิตของผม สามารถช่วยเหลือพี่น้องอีก แปดสิบล้านชีวิตในประเทศไทยของเรานี้ได้ ยอมเสี่ยง พี่น้องยอมเสี่ยง เพราะว่าการทำคลิปวิดีโอตรงนี้เนี่ยพี่น้องอันนี้เนี่ยมันจะเป็นมันจะเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะสิ่งที่ หายจากโลกนี้ไปไม่ได้เว้นแต่ว่าจะมีคนทำลายคลิปพวกนี้ไปนะครับ ถ้าวันหนึ่ง เกิดผมเป็นอะไรไป พี่น้องก็ยังจะ ศึกษาความรู้จากคลิปตรงนี้ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้อง ผมยอม เพราะว่าครอบครัวก็แตกหมดแล้วไม่มีอะไรจะเสียแล้ว ครับ อันนี้จากใจจริง ครับเพราะฉะนั้นพี่น้องที่มีปัญหาเรื่องอะไร ให้พี่น้อง add ไลน์เข้ามาแล้วก็โทรเข้ามา ถ้าปัญหาไหนที่มันยังไม่มีในคลิปวิดีโอนะผมจะพยายามทำคลิปเนี่ยบรรจุลงไปบรรจุลงไปเพื่อเป็นความรู้ให้พี่น้อง เผื่อมีปัญหาเรื่องไหนให้มาค้นดูเอออ่าวิธีกำจัดมดมาค้นดูซิมีไหม ถ้ามันมีพี่น้องก็ไปศึกษาตรงนั้นนะครับซึ่งเป็นวิธีทางธรรมชาติที่ซึ่งไม่ทำลายทุกชีวิตเลย ทุกชีวิตต้องช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะครับแต่ถ้าไม่มีพี่น้องทักเข้ามาอาจารย์ครับอาจารย์ครับอาจารย์คะไอ้งี้ทำยังไงทำยังไงถ้ามันเป็นประโยชน์กับส่วนรวมเนี่ยผมจะพยายามทำคลิปลงให้ นะครับเพื่อจะให้เป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ให้พี่น้องทิ้งไว้ตรงนี้เพราะว่า ผมกล้าท้าได้เลยว่าไอ้ความรู้ตรงนี้เนี่ยไม่มีใครกล้าทำนะครับเพราะว่ามันไปขัดกับ ขัดแข้งขัดขากับคน คนกลุ่มหนึ่งซึ่ง ซึ่งเขาคุมเราตั้งแต่ ต้นน้ำกลางน้ำยันปลายน้ำ กุมเราไว้หมดทุกทางดักเราไว้หมด นะฮะ แล้วพี่น้องเราเนี่ยก็โดนล้างสมองไปส่วนหนึ่งนี่ก็หลงไปทางโน้น ก็ตกเป็นทาสเขาเขาให้เราเนี่ย ตกเป็นทาสในผืนนาของตัวเองพี่น้อง เห็นไหมครับเป็นทาสในผืนนาของตัวเอง เนี่ยพี่น้องณวันนี้เนี่ยผมจะพาพี่น้องเนี่ย ปลดแอกออกจากความเป็นทาส ให้พี่น้องเนี่ยสามารถพึ่งพาตัวเองได้โดยใช้ต้นทุนน้อยนิดแล้วก็ดีที่สุดด้วยทำง่ายที่สุดดีที่สุดณวันนี้พี่น้อง อ่ามีมีสมาชิกท่านหนึ่งบอกว่าอาจารย์อาจารย์น่าจะน่าจะเปิดช่องเป็นช่องสักช่องหนึ่งเพื่อที่จะให้ อ่าเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นช่องที่ให้สมาชิกของเราเนี่ยเข้ามารวมกลุ่มกันแล้วก็ คุยกันถกเถียงปัญหากันใครมีปัญหาอะไรเอาเข้ามาตรงนี้ คล้ายๆว่าเป็นห้องประชุมนะครับ ผมจะทำนะครับพี่น้องแล้วก็พี่น้องคนไหนที่สนใจอยากเป็นสมาชิกเนี่ยผมจะเชิญเข้าห้องนะครับเผื่อเราจะมาแลกแลกเปลี่ยนความรู้กัน ในห้องนี้นะครับเป็นห้องสำหรับแลกเปลี่ยนเป็นห้องรวมสมาชิกของเรานะครับ คลิปนี้ดูจะยาวไปละ สำหรับวิธีการใช้น้ำหมักปลาเนี่ยคิดว่าพี่น้องคงจะเข้าใจกันเนาะ ฮะก็ลองศึกษาดูนะครับพี่น้องไม่มีใครเก่งมาจากท้องพ่อท้องแม่ไม่มีใครเก่งมาแต่กำเนิดแล้วก็ไม่มีใครเก่งเกินใครพี่น้องทุกคนเนี่ยล้วนแล้วต้องใช้พรแสวงและพรสวรรค์นะครับ พรแสวงก็หาได้จาก YouTube ถ้าอยากได้ความรู้พี่น้องอย่าดูเพื่อจับผิด ให้ดูเพื่อหาองค์ความรู้แล้วพี่น้องเนี่ย จะเก่งนะครับ คลิปนี้ก็คงจะไม่มีอะไรมากคงจะไว้แค่นี้แล้วก็พี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับคลิปหน้าดีๆเนี่ย เราจะได้ไม่ต้องไป search หายาก จะส่งถึงมือพี่น้องเลยนะครับ ฝากไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ เห็นไหมครับไม่อันตรายครับไม่อันตรายไม่ต้องใช้หน้ากากกัน กันภัย